สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราเข้ามาถึงกลางเดือนแล้วนะคะ มีนาคมค่ะ วันนี้นะคะจะมาทักทายทุกคนนะคะ เป็นคลิปแรนดอมค่ะ ในหัวข้อ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ สิ่งใดที่คุณอวยพรไว้นะคะ มันสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานกันนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะอ่าเราจะมาดูพลังงานนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะอาอาจจะตรงกับบางท่าน หรือไม่ตรงกับบางท่าน เราจะมาดูพลังงานนะคะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ ก็เป็นคลิปของคุณนะคะ ก็ลองฟังดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะนะคะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอ่อ victim mentality นะคะอ่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ รู้สึกเหมือนตกเป็นเหยื่อค่ะ รู้สึกว่ามีความทุกข์นะคะ อะไรทั้งหลายที่เราได้รับนะคะ บางคนก็เรียกว่าอยู่ในภาวะเศร้าสร้อยนะคะอาอาจจะถูกโกงเงินนะคะ อาจจะถูกทำร้ายด้านจิตใจ อาจจะเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีความทุกข์นะคะ บางคนก็ผิดหวังเรื่องความรัก บางคนก็ผิดหวังเรื่องการงาน อะไรมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายเลยนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ช่วงนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ อืม สิ่งที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานตอนนี้พลังงานเศร้าสร้อยเหงาหงอยนะคะ รู้สึกเป็นเหยื่อ รู้สึกเหมือนถูกกระทำค่ะนะคะ ฉะนั้นเออเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าไพ่จะมาบอกอะไรนะคะ แต่พลังงานตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่เศร้ากำลังหาคำตอบในชีวิตค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลมีจริงไหมนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาให้คำตอบว่าคุณจะสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่รับผลของการกระทำค่ะอ่าก็เป็นกำลังใจให้กับพลังงานที่ยังเศร้าสร้อยเหงาหงอย รู้สึกถูกกระทำย่ำยีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก บางคนนี่ถูกทอดทิ้งนะคะ หรือรักเขาข้างเดียวนะเออฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเราจะมาดูใบต่อไปนะคะอ่าขอวางไว้ตรงนี้นะคะอ่าเรามาดูใบต่อไปนะคะ ว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะเออเป็นพลังงาน letting go นะคะอ่าเป็นบางคนก็เป็นพลังงานที่ปล่อยวางได้แล้ว แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเออพลังงานบางคนบางท่านก็ตื่นรู้นะคะ รู้หนทางข้างหน้าแล้วว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะเออแล้วก็วางแผนที่จะใช้ชีวิตในหนทางที่ได้วาดหวังและวางเอาไว้นะคะ บางคนเพิ่งตื่นรู้ บางคนเพิ่งปล่อยวางกับเรื่องราวๆที่ผ่านมานะคะอ่าเป็นพลังงานปะปนกันไปนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอีกใบหนึ่งนะอืม อ่ะเป็นพลังงานอย่างไรบ้างของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะอ่า ว้าว Abundant Master นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ใช้กฎแรงดึงดูดเป็น เป็นพลังงานของคนที่ใช้พลังการดึงดูด สนใจเรื่องกฎแรงดึงดูด สนใจที่จะเรียนรู้ ค้นหา ค้นคว้า หรือบางคนเนี่ยสนใจเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานนะคะ การอธิษฐานจะได้อะไรมาเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะอ่าเป็นพลังงานที่ต้องการดึงดูดความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตค่ะเออดีมากเลยนะใบที่สามเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานปะปนกันไปนะคะ ใครที่พลังงานตรงนะคะก็เข้ารับฟังได้ต่อไปนะคะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ หรือใครไม่ตรงอย่างไรก็ฟังเป็นไกด์ไลน์นะคะ ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ ฟังเป็นนิทานสนุกสนุกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จะมาบอกผ่าน คลิปนี้อย่างไรนะคะ ว่าสิ้นสุดการรอคอยในเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นไพ่ของไทยนะคะเรามาดูใบแรกนะคะ สิ้นสุดการรอคอยเรื่องครอบครัวค่ะ บางคนนะคะพัดพรากจากครอบครัวไปนะคะ อาจจะไปอยู่ต่างแทต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ได้แต่ส่งเงินกลับมาที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ครอบคลุมนะคะ บางคนก็จากถิ่นฐานนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอน หรือบางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศต่างแดนไปเลยนะคะ จากไปไกลนะคะะบางคนก็เรียกว่าพลัดพรากจากภรรยา พลัดพรากจากสามีนะคะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในต่างถิ่นต่างแดน ได้แต่ส่งเงินกลับบ้าน แล้วก็มีความหวังว่าจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน มีอิสระทางการเงิน มีอิสระทางเวลา ฉะนั้นบางคนบางท่านนะคะจะได้กลับมานะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณวาดหวังไว้จะเป็นไปในเร็วนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาใด คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ มีระยะเวลาประมาณ สามถึงหก เดือนค่ะนะคะ ฉะนั้น เป็นจริงแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ พลัดพรากจากกัน จะได้มารียูเนียน จะได้กลับมาเจอกันนะคะเดี๋ยวเราดูใบต่อไปค่ะ นี่สื่อถึงเรื่องเงินนะคะ อืม การรอคอยเรื่องเงินนะ บางคนเนี่ยอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะอ่าฉะนั้นบุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใครที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ หรืออยู่ในภาวะที่เรียกว่าเดือนชนเดือนนะคะ ต่อแต่นี้นะคะ เรื่องเงินนะ การรอคอยเรื่องเงินน่ะจะสิ้นสุดแล้วนะ คุณจะได้โชค หรือคุณเนี่ยจะได้โอกาสดีๆเรื่องการเงินเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ้นสุดการรอคอยเรื่องการเงินแล้วค่ะนะคะ น้อมรับคำทำนายไปเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูใบต่อไปว้าวนะคะ พูดถึงเรื่องเงินเงินก็มาอีกแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่คาดหวังเรื่องเงินนะคะ ใครอธิษฐานขอพรไปแล้วลืมไปแล้วนะคะ อ่าคงคิดว่าคงไม่ได้แล้วแหละเรื่องเงินนะคะ คุณจะได้รับนะคะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ หัวข้อในวันนี้สิ้นสุดการรอคอย เรื่องเงินนะคะ คาดหวังอย่างไร บางคนอาจจะได้มากกว่าที่คาดหวังไว้นะคะอ่าคุณได้รับแน่นอนนะคะ สิ้นสุดการรอคอยเรื่องเงินค่ะ ใครที่เรียกว่า ทำงานทำโปรเจกต์อะไรไว้นะคะ ผลกำไรจะเข้ามาแน่นอนนะคะ จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ จากการทำงานค่ะนะคะ อืม สุดยอดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิ้นสุดการรอคอยเรื่องใดนะคะอ่าจะหยิบมาสิบใบนะคะทุกคนเอามาทุกอ่าสิ้นสุดการรอคอยนะคะ บางคนนะคะเอาของไปเรียกว่าจำนองจำนำนะคะอ่าแล้วก็อยากจะไถ่ถอนคืนมานะคะ การที่ไถ่ถอนคืนมาก็จะได้เป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วจะไถ่ถอนมาด้วยวิธีใดจะได้เงินได้ทรัพย์ได้โอกาสได้อะไรต่างๆเข้ามาค่ะ ฉะนั้นสิ้นสุดการรอคอยนะทุกคนจะได้ของกลับคืนมา อะไรที่ไปจำนำจำนองไว้จะได้กลับคืนมาเป็นเจ้าของดังเดิมค่ะ น้อมรับคำทำนายไปเลยนะคะทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปต่อไปนะคะอ่าใครนะคะที่อธิษฐานเรื่องความรักนะคะ จะได้เจอคู่นะคะ จะได้คู่ถูกใจนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ถูกชะตากันนะคะ เรียกว่าบางครั้งไม่ต้องพูดก็เข้าใจกันเลยนะคะเออจะได้เรียกว่ามีเวลาจะได้เจอคู่แท้คู่ใช่นะคะ ใครที่คาดหวังเอาไว้เรื่องคู่นะคะ ยินดีด้วยนะคะ อืม อ่ะนี่นะคะชายหนุ่มกำลังมองหาอะไรนะคะ อ่าใครนะคะที่เรียกว่ามีเรื่องบางอย่างที่สงสัยและครอบงำในจิตใจอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักซ้อนนะคะ หรืออะไรต่างๆนะ มันจะได้รับการเปิดเผยค่ะนะคะ มันจะสิ้นสุดการสงสัย มันจะสิ้นสุดการรอคอยค่ะ คุณจะได้รับความกระจ่างในเรื่องนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรักนะคะอ่าต่างๆ เรื่องสุขภาพนะคะ ก็จะได้รับการเรียกว่าเยียวยารักษา ไพ่ใบนี้มาถึงจะเห็นทางออกค่ะ จะเห็นความกระจ่างนะคะ มองดูอยู่นานว่าความจริงมันคืออะไร คุณจะได้เจอความจริงนะ มีแสงสว่างปลายอุโมงค์ มีแสงสว่างอยู่อีกห้องนึง คุณจะรับความกระจ่างค่ะ เรื่องความรักถ้ามันยังมีความซ่อนเร้น มีความไม่กระจ่าง เรื่องมันจะกระจ่างมาให้คุณนะคะ เออ รับไปเลยนะคะ สิ่งสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรนะคะอ่า ใครนะคะที่วางแผนนะคะ เรียกว่าคบกันมานานในเรื่องความรักนะคะนะคะ จะได้แต่งงาน จะได้มั่นหมายกันนะคะ จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ บางคนก็ได้รับของขวัญรางวัลใหญ่นะคะ จากคนรักค่ะ เออ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ ได้แต่งงาน ได้มั่นหมายกัน ได้อยู่ครองคู่กันนะคะ บางคนนะคะอ่ามีแพลนจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะอืมอาจจะเรียนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด ต่ ทางไกลต่างๆนะคะ คุณจะได้เรียนค่ะ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ผ่านมาอาจจะไม่พร้อมด้านกำลังทรัพย์ ด้านเวลานะคะ แต่ตอนนี้นะคะคุณจะได้เรียนรู้ค่ะ จะได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีเวลาเรียนทุ่มเท เรียนรู้สิ่งที่คุณรักนะคะ อืม สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ ทุกคน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไร โอ้โห นะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ เงินอันนี้เป็นเงินจากการเรียกว่าเงินลอยมาในอากาศนะคะ ฉะนั้นมาได้หลายทางค่ะ อาจจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยนะคะ อาจจะเป็นการเรียกว่า ทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะคะ เงินมาทางอากาศนะคะ หรือใครที่ค้าขายออนไลน์อยู่นะคะ หรือใครที่ทำโปรโมทสินค้าอะไรต่างๆนะคะ ออนไลน์ เพราะตอนนี้ไปได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนนะคะหรือขายของออนไลน์ต่างๆนะคะ เงินจะมาสะพรั่งเลยนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ให้เรียกว่าดลบันดาลให้ช่วยเหลือนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะได้เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยในเรื่องเงินแล้วนะคะ ทุกคน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ น้อมรับคำทำนายไปเลยนะคะ ทุกราศีเลยนะคะ นี่คือคลิปของคุณค่ะ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้คือคลิปของคุณค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ ใบที่สิบ โอ้โหนะคะ ใครที่รอคำตอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะได้ชัยชนะนะคะ จะได้รับความสำเร็จค่ะนะคะ แล้วเรายินดีด้วยนะคะ Kru Sunny ยินดีด้วยนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ ใครที่ทำธุรกิจอะไรนะคะ หวังตำแหน่งใดก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ ใครที่รออ่าเรียกว่าการตัดสินนะคะ ศาลตัดสินอะไรต่างๆ คุณจะได้รับชัยชนะค่ะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะเออรับไปเลยค่ะนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าถ้าเราเปิดไพ่นะคะ Kru Sunny จะเปิดไพ่นะคะ Oracle แบบสากลนะคะอ่าเป็นไพ่ Oracle แบบตะวันตกนะคะ จะมา confirm เรื่องอะไรนะคะ ว่าสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรนะคะ ให้ไพ่นะคะมา confirm จะหยิบนะคะมาอ่าสามใบเนาะสามใบอ่ะเราหยิบมาใบแรกนะใบแรก confirm เรื่องอะไรนะคะอ่านะคะชีวิตของคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ confirm สิ้นสุดการรอคอยจะมีแสงสว่างในชีวิตนะคะ ทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยดีนะคะ จะรับการแก้ไขสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้จะรุ่งรุ่งชุ่งชวดอ่ารุ่งรุ่งรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชัชวาลเหมือนเทียนเล่มนี้เลยนะคะโอ้โหรอเรือนี้ก็พันกันไปหมดนะคะ ต้องขออภัยอ่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูใบต่อไปนะคะ ทุกคนใบที่สองนะคะ ใบที่สองอืม ใบที่สองนะคะอ่าเป็นเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะคะอ่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ ใครที่เรียกว่าอธิษฐานไว้นะคะ สิ่งที่รอคอยคุณจะได้รับแน่นอนนะคะ เรื่องความอุดมสมบูรณ์ ความสุขอยากกินอะไรได้กิน มีทุกอย่างตามที่ปรารถนาเลยนะคะ อืม สิ้นสุดการรอคอย อ่ะ ใบที่สามนะคะทุกคน ใบที่สามจะมา confirm เรื่องอะไร โอ้โห ทุกคน wealth ค่ะ wealth นะคะอ่ารับไปเลยค่ะ เงินทองนะคะ โอ้โห สอดคล้องกันมากเลยนะคะ แล้วก็หยิบมาสดๆเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะจากอันนี้นะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ เต็มชีวิตจะมีความสดใสนะคะ มีสติปัญญา มีความสว่างทางใจเหมือนเทียนเล่มนี้นะคะ ชีวิตนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมือนเหยือกอันนี้นะคะ ใส่น้ำใส่ทุกอย่างไว้ได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องเงินด้วยนะคะ abundance นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้รับค่ะ สามอย่างนี้นะคะ พอเพียงในชีวิตแล้วนะคะอ่าฉะนั้นสุดยอดมากเลยนะคะอ่าสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะรับแน่นอนค่ะ ค่ะหัวข้อในวันนี้สิ้นสุดการรอคอยนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิษฐานพร้อมกันนะคะว่าเดือนใดนะคะที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้นะคะ หรือสิ่งที่คุณได้รอคอยนะคะอ่าสิ้นสุดการรอคอยมันจะมาอาจะเป็นไปในเดือนใดนะคะ แต่ละท่านแต่ละคนก็อาจจะต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานพร้อมกันนะคะทุกคนครูจะหยิบเสี่ยงทายมาหกใบหกเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นเดือนใดบ้างนะคะอ่าหยิบมาใบแรกเลยเนาะใบแรกนะคะ เดือนใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะทุกคน อ่าโอ้เร็วจังเลยนะคะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ บางคนบางท่านนะคะ จะได้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะอ่า สิ้นสุดการรอคอยนะคะเออหวังสิ่งใดรอสิ่งใดจะได้นะคะอ่าเดือนต่อไปโอ้โหเดือนเมษค่ะทุกคน เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ รวดเร็วทันใจดีนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะอ่าสองเดือนแล้วนะคะอ่ะมาลุ้นกันอีกนะสี่เดือนนะคะ ทุกคนหยิบมาหกใบนะคะ โอ้บางคนก็ได้เดือนธันวานะคะ ทุกคนใกล้ปีใหม่ใกล้สิ้นปีนะคะอ่าจะได้รับสิ่งที่รอคอยนะคะอ่า สิ้นสุดการรอคอยนะคะอ่าเดือนที่สี่ค่ะทุกคนอ่าเดือนพฤศจิกายนนะคะ November นะคะอ่าสิ้นสุดการรอคอยว้าวสี่ใบแล้วนะคะอ่ะอีกสองเดือนค่ะทุกคนมาลุ้นกันนะคะอีกสองเดือนเดือนอะไรบ้างนะคะโอ้เดือนตุลานี้นะคะอ่าเดือนกรกฎาคมค่ะอ่าสิ้นสุดการรอคอยบางท่านบางคนนะคะจะได้รับสมใจปรารถนานะคะสิ่งใดที่คุณอธิษฐานไว้สิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะจะได้รับในเดือนที่อธิษฐานกันนะเดือนสุดท้ายค่ะทุกคนโอ้บางคนจะได้รับนะคะ February นะคะปีหน้าค่ะเออรอปีหน้านะคะไม่เป็นไรนะคะ ช้าแต่ชัวร์นะคะ ช้าแต่ชัวร์ค่ะ อ่า ก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะคะ หก เดือนนะคะ หก เดือนนี้นะคะ ก็ได้รับต่างกันไปนะคะทุกคน แต่ก็ดีใจนะคะ ถึงการได้รับนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่คุณรอคอยนะคะ คุณสมหวังดังปรารถนาแน่นอนนะคะ จะมาช้ามาเร็ว แต่ก็ยังมาให้ได้ชื่นใจนะคะทุกคนนะคะค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ใครที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะคะ ฝากติดตามช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ด้วยนะคะ การ Subscribe เป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ ใครที่เขาชื่นชอบศาสตร์พยากรณ์เช่นเดียวกับคุณ เขาก็จะได้รับชมคลิปนี้เช่นเดียวกับคุณค่ะ ส่วนใครที่กด Subscribe แล้วติดตามกันมาก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ขออวยพรนะคะ ใครที่เข้ามารับชมอวยพรให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกท่านทุกคนนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ